ระคายเคืองกับการแพ้ ระคายเคือง ยกตัวอย่าง ระคายเคืองสมมุติเราใช้เครื่องสำอางที่มีพวกกลุ่มแอลกอฮอล์เยอะๆหรือมีสารกันบูดเยอะๆหรือมีน้ำหอมเยอะๆเวลาใช้แล้ว หรือมีพวกกรด AHA เยอะๆลอกผิวเวลาใช้แล้ว มันแสบมันแดงมันคัน อันนั้นคือระคายเคืองเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปริมาณของ สารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง มันจะ ออกมาในลักษณะคันแสบแดง หยุดใช้แล้วหายแต่ถ้าเป็นแพ้ โดนพวกเกสรดอกไม้ ละอองจากสัตว์อะไรต่างๆ เช่น มาเข้าจมูกหรือมาโดนที่ผิว มันเกิด ผื่นขึ้นแล้วก็เกิดผื่นแดงคัน แสบอันนั้นคือการแพ้ หยุดก็ไม่หายบางทีหยุดก็ไม่หาย คือมันจะต่างกันแพ้กับระคายเคืองเพราะฉะนั้น ระคายเคืองอันนี้จะ แต่ทั้งสองอันเนี่ยจะส่งผลใกล้เคียงกันก็คือส่งผลให้ผิวเกิดการอักเสบก็คือ คันแสบแดงอะไรพวกนี้นะแต่การระคายเคืองเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ปริมาณของ สิ่งที่ทำให้เกิดการระคายเคือง ส่วนการแพ้จะไม่ขึ้นปริมาณเล็กนิดเดียวน้อยนิดเดียวก็ทำให้เกิดการแพ้ขึ้นได้โอเคนะครับ